สพฐ.วางแนวทางลดภาระงานครู ดร.อัมพร พีนะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดเผยภายหลังการประชุมผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานว่า จากปัญหาของการที่ครูมีภาระงานอื่นที่ไม่ใช่งานสอนเป็นจำนวนมาก เพื่อเป็นการลดภาระงานครูตรงส่วนนี้ จึงได้มีการจัดทำรูปแบบการพัฒนางานหรือการปรับปรุงงานที่ลดภาระงานครูทั้งระบบ ตั้งแต่ลดภาระงานที่เขตพื้นที่การศึกษา งานในโรงเรียน และงานของคุณครู โดยมีเป้าหมายให้คุณครูมีเวลาในการจัดการเรียนการสอนมากขึ้น ซึ่งจะเป็นกลไกและงานที่สำคัญที่เราต้องทำโดยเร่งด่วน อีกประการหนึ่งคือเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ของโรคโควิด -19 ในขณะนี้ คือการเปิดภาคเรียนกับการเตรียมการสอบของนักเรียนในระดับต่างๆ สำหรับเรื่องของการเปิดภาคเรียนหากสถานการณ์โควิด -19 มีแนวโน้มที่ดีขึ้น ก็จะเปิดเรียนในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ หากไม่มีตัวแปรอื่นในเรื่องของโควิด -19 เข้ามาเปลี่ยนแปลง และทางสบค.มีมติเห็นชอบให้โรงเรียนเปิดทำการเรียนการสอนได้ ก็พร้อมที่จะเปิดในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ โดยได้สื่อสารไปยังโรงเรียนทั่วประเทศ ให้เตรียมทำความสะอาดหรือทำมาตรการรองรับในการเปิดเรียน ตามแต่สถานการณ์ของแต่ละโรงเรียน ซึ่งหากเป็นโรงเรียนที่มีการเรียนการสอนในหลายระดับชั้น ถ้าเปิดสอนในทุกระดับชั้นไม่ได้ ก็ให้เปิดสอนเด็กเล็กก่อน เพราะยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ผู้ปกครองที่จำเป็นต้องทำงาน และหากสามารถเปิดเรียนได้หมดก็ให้เปิดได้เลย โดยคำนึงถึงประกาศของแต่ละจังหวัดเป็นฐานในการตัดสินใจ โดยในทุกส่วนของโรงเรียนและคุณครูทุกคนในขณะนี้มีความพร้อมแล้ว เว้นแต่มีคำสั่งห้ามในพื้นที่หรือจังหวัดใดก็ให้ปฏิบัติตามนั้น